สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับ Ran Ran Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะรันจะมาทำเป็นคลิป pick a card นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อข่าวดีใดที่คุณรอคอยและกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อ pick a card นะสั้นๆนะคะ จะไม่ได้เอ่อนานมากนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันดีกว่านะคะ รันจะทำไพ่ไว้สองใบ ใบแรกนะคะ จะเป็นใบนี้นะ น้องจิ้งจอกนะคะ The Magic Circle นะคะ Magic Start with me นะ อันนี้นะคะ อันนี้ใบแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ใบที่สองนะคะ Aqua Luna นะคะ I am grateful and blessings นะคะ นี่ใบนี้นะ เป็นรูปพระจันทร์เต็มดวงเนาะ ก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็เลือกได้เลยสองใบนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบใบไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันแต่ก่อนอื่นนะคะ รันแจ้งก่อนทุกครั้งเสมอเลยนะคะ การดูดวงของเรานะคะ จะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็ไปฟังกองอื่น หรือว่าไปเลือกไพ่ใบอื่นก็ได้ หรือว่าฟังคลิปอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบฟังแล้วมันมีกำลังใจอะไรเงี้ยรันก็ยินดีนะ แต่ถ้าฟังแล้วมันมีอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปยึดติดนะคะ ดูแบบสนุกสนุกไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ไม่เอาไปเป็นความเครียดความวิตกกังวลในชีวิตเนาะ คือบางเรื่องไพ่ก็ออกมาอาจจะแค่เป็นการเตือน เราก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ อย่าซีเรียสนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับท่านที่เลือกไพ่ในใบแรกก่อน ใบนี้นะคะ The Magic Circle นะคะ Magic Start with me นะคะ อันนี้จะเป็นไพ่น้องจิ้งจอกนะใบนี้นะคะ โอเค ใบแรกเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานนะคะของท่านที่เลือกไพ่ในใบแรกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้เอาใหม่นะคะ <laughs> ท่านที่เลือกไพ่ในใบแรกพลังงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ทำอะไรกันอยู่โอเคค่ะ ห้าใบนะคะ อืม พลังงานดีจังเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกช่วงนี้นะคะ คุณมีไฟมากๆเลยนะ อย่างแรกที่รันเห็นคือมีไฟ ไฟเยอะ ไฟกับการทำงาน ไฟกับการทำโปรเจกต์ ไฟกับกับ การ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยค่ะ ตอนนี้คุณอ่ะเป็นหัวหน้าคน เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานที่ออกหน้าออกตา อยู่ในสังคมอะไรแบบเนี้ยเนี่ยไพ่ The Emperor ขึ้นนะคะ ทำอะไรหยิบจับอะไรมันก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลย แต่อาจจะมีความ ดุดันนิดนึงเนาะในใจ เพราะว่า ไพ่ The Emperor มากับไพ่ King of Swords นะคะ ค่อนข้างเป็นคนดุ แล้วก็เป็นคนที่ เห็นตรงไม่ค่อยไม่ค่อยยอมงอ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยยอมคนด้วยนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ บางคนนะทำงานเกี่ยวกับสื่อบันเทิง หรือว่าทำงานออนไลน์คอนเทนต์อะไรพวกนี้คือมีเสน่ห์แล้วก็ เขาเรียกว่าออกหน้าออกตาแล้วแบบมันดังมันแบบ มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีชื่อเสียงอย่างที่คุณไม่คาดคิดอะไรประมาณนี้นะคะ The Fool บางคนเพิ่งออก ไปเที่ยวนะคะ ไปเดินทางหรือว่าเริ่มต้นนะคะ การทำงานแบบ อาจจะเป็นงานเสริมก็ได้งานเสริมใหม่ๆ หรือว่างานที่แบบบางคนเพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์หรือว่าเพิ่งเริ่มทำช่องทำอะไรแบบนี้คือแบบมีการเริ่มต้นอะใหม่ๆนะคะ โดยที่คุณแบบทำอย่างมีความสุขทำโดยที่คุณไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเนี่ย บางคนอะวางแผนมายาวนานแล้วคุณอาจจะมีแผนในเรื่องการงานที่มันมันมันแบบว่า ลงมือทำไปแล้วจับต้องไปแล้วนะคะ และตอนนี้คุณกำลังไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จ คือคุณเข้าคุณรู้ได้เลยว่าคุณประสบความสำเร็จกับสิ่งนี้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะรันยังไม่เห็นความรักที่มันแบบ เออหวือหวานะ คือบางคนนะคะ คู่ของคุณอะหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างช่วงนี้จู้จี้จุกจิกเนาะช่วงนี้แบบ เออเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณ หรือคุณไปจู้จี้จุกจิกกับเขาก็ได้ ประมาณนี้เนอะแล้วก็เอ่อบางคนที่โสดอยู่นะคะ คุณก็ไม่ได้คิดเรื่องความรักอะไรมาก แต่เป็นคนดันเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ผิวพรรณดีแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์คือเป็นคนที่แบบดูแล้วก็ไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณค่อนข้างมีคนเข้ามาหาเยอะนะคะ แต่ว่าคุณยังรักชีวิตอิสระอยู่เนาะอ่าเท่าที่รันเห็นนะคะ จากพลังงานได้จะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะอ่า เมษสิงห์ธนูเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกประมาณนี้นะคะ ที่รันเห็นนะ พลังงานดีมากๆเลยนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ข่าวดีนะคะที่คุณรอคอยนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงนะ ดูซิว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อืม โหไพ่แบบว่าความรู้สึกออกมาเยอะมากเลยนะคะ คืออย่างแรกเลยที่รันเห็นอะคือคุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ พันธมิตรใหม่ๆ หรือบางคนที่โสดอยู่อาจจะได้เจอคู่นะคะ คนที่เข้ามาหาคุณซึ่งเยอะมากๆด้วย อย่างที่รันบอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ไพ่ The Star ยังขึ้นมาย้ำว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตาต้องใจอยากจะเข้าไปทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเยอะมากๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยดูดิ นะ ทั้ง Knight of Cups นะคะ King of Cups นะคะ แล้วก็ Page of Cups เนอะคือจะมีคนเข้ามาหาคุณน่ะ ให้คุณน่ะได้ชื่นใจ คือมันจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณได้แบบได้ลองคบ ได้ลองคุย ได้ลองพูด ลองคุยค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างแรกเลย ใครไปขอเรื่องคู่นะคะ ขอ commitment มา มีโอกาสมากๆที่คุณจะเจอคู่นะคะ คือดันให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ ให้ระยะเวลาดีกว่าเนอะ อยู่ที่ ประมาณ สิบสาม สัปดาห์นะ สิบสาม สัปดาห์ที่คุณจะมีโอกาสได้เจอนะคะ กับคนที่คุณแบบ มองว่ามันเป็น commitment อะเป็นคนใหม่ๆกัลยาณมิตรเอ่อกัลยาณมิตรที่คุณแบบ ใหม่ๆเลยที่คุณไม่เคยรู้จักอย่างเงี้ยเออมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เจอบางคนเจอคู่นะคะ เจอคู่ที่สานต่อไปในอนาคตได้นะคะ ในอีกประมาณ สิบสาม สัปดาห์นะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการใช้ชีวิตนะจริงจังแล้วก็เอ่อจริงจังกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะเนี่ย คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะรันมองว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ จะเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วแล้วเป็นคนที่แบบเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่เก่ง แล้วเป็นคนที่บางครั้งอารมณ์ก็จะแบบออกแนวแบบเด็กๆน่ารักน่ารักบ้าง แต่บางครั้งก็จะเป็นคนจริงจังขึ้นมาก็จริงจังขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ เท่าที่รันเห็นนะเออเหมือนคุณอ่ะจะได้ตัดจบ cycle ความโสดหรือว่า cycle ความความสัมพันธ์แย่ๆออกไปจากชีวิตหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Death มันขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแน่นอนแล้ว เพราะว่ามาคู่กับ Two of Cups นะคะ คุณจะได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เออ ได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่แน่นอน ความวิตกกังวลเนี่ย คือคุณน่าจะคิดและขอพรอธิษฐานในเรื่องคู่นะคะ ให้เจอคู่ที่ดี ให้เจอ commitment ที่ดีเนาะประมาณนี้นะคะ เท่าที่รันเห็น มีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จไม่เกิน สิบสาม สัปดาห์นะคะ ที่คุณจะเจอคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ หลังจากนี้นะคะ โอเค เรามาเปิดเพิ่มนะคะ กับไพ่ Oracle นะคะ จะเป็นไพ่เซตนี้เนาะ นี่ Magic Paper เอ้ย ไม่ใช่ Magic Planet นะคะ ไพ่ชุดนี้นะ แล้วเราเปิดเพิ่มกันสัก สามใบเนาะ ต้องขออภัยค่ะได้ยินเสียงน้องแมวด้วยนะคะ คือตกเย็นปุ๊บเขาก็จะแบบว่า ร้องแล้วเพราะอะไร เพราะว่าจะมีน้องแมวนอกบ้านอะน้องแมวจรนะคะ หน้าบ้านเขาจะมาหน้าบ้านตลอดเนาะ ในบ้านก็จะแบบคึกคักนิดนึงนะคะ มีอยู่สามตัวนะ โอเค สามใบ สามใบก่อนนะ โอเค ข่าวดี อ่ะ ที่คุณรอคอย เรื่องแรกที่รันบอกก็คือเรื่อง ความรักเนาะ คุณจะได้ความอภิรมย์ในชีวิตนะคะ เอ่อ อีก สิบสาม สัปดาห์หลังจากนี้ คุณจะเจอคนที่ ดีนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจ มีอารมณ์แบบว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็ รันมองว่ามันเป็นความ ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ ที่ไปด้วยกันได้รอดอ่ะ เออ เพราะว่าไพ่งานฝีมือมันขึ้นมันเป็นการแบบที่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างประณีต อยู่ด้วยกันได้อย่างเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความอดทนซึ่งกันและกัน คือสามารถเข้าใจกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องบางคนอ่ะ มี มี เอ่อ ข่าวดีในเรื่องของงานด้วย คุณจะได้งานที่ดีนะคะ งานที่เป็นพรสวรรค์ของคุณนะคะ แต่รันมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คนที่เลือกกองหนึ่งน่าจะหวังในเรื่องความรักนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆ ความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกัน ความรักที่แบบ สามารถอยู่ด้วยกันได้ โดยที่แบบ คือพอคุณมีเรื่องไม่เข้าใจกัน คุณจะหันมาคุยกัน แล้วถ้าไม่ทะเลาะกันอ่ะ เออ เรามองว่าแบบนี้นะ หรือไม่คุณก็จะเจอ เอ่อ คู่สัญญานะคะ หรือว่าบริษัท หรือว่า เอ่อ กัลยาณมิตร เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่เป็นความสัมพันธ์นะนะ ที่คุณเจอแล้วมันคลิกกัน นะคะ ที่สามารถเข้าใจกันได้ ที่สามารถปรึกษากันได้หลังจากนี้นะคะ ไม่เกิน สิบสาม สัปดาห์ที่รันเห็นนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สั้นๆเนอะอย่างที่รันว่า ใครที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักจริงๆ อย่างที่ไพ่ออกเนาะ ขอให้เจอคนดีๆนะคะ คนที่ นำพาคุณไปในสู่ในจุดที่แบบ คุณมีความสุขได้อย่างที่อภิรมย์อย่างที่ไพ่มันว่านะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ใบหนึ่งนะ จบแล้วนะคะ เอ่อ Magic Start with me เนาะ ไพ่อะเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะขอพรอะไรให้มันประสบความสำเร็จ คุณต้องทำตัวเองก่อนนะ ทำตัวเองให้เรารู้สึกว่าเรามีเวทมนต์ในใจ เรารู้สึกว่าเรามีเวทมนต์ในตัวเรา Magic Start with me อ่ะ ก็คือ เวทมนต์อะค่ะ มันเริ่มที่ตัวคุณ มันเริ่มที่ ความสำเร็จมาจากตัวคุณ ในทุกๆเช้านะคะ ตื่นมานะคะ ให้คุณน่ะ บอกตัวเองเสมอว่าคุณคือความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ ความสำเร็จ ความเมตตานะคะ เอ่อ ความสำเร็จในเรื่องการเงินการงาน คุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง บอกไปเลยว่าคุณคือคนเก่ง คุณคือความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเช้าบอกตัวเองหน้ากระจกก็ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ในใบที่หนึ่ง ดันดาไปแล้วเนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะ กด subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ ทักเข้ามาในตัวไลน์ที่รันบอกก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อใครอยากติดตามช่องทางอื่นนะคะ รันก็จะมีช่องทางสีดำนะคะ อยู่ด้วยนะคะ จะเป็นชื่อช่อง Ran Healing Tarot นะ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ ส่วนใหญ่รันจะไลฟ์ผ่านทางช่อง TikTok นะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ลาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะกลับมาต่อกันนะคะ กับท่านที่เลือกไพ่ในใบที่สองนะ ใบนี้นะคะ Aqua Luna นะคะ รันเลือกใบนี้ด้วยนะ รันก็เลือกใบนี้เหมือนกันนะ Aqua Luna นะคะ I am grateful and blessed นะคะ ก็คือคุณแบบ เอ่อ grateful and blessed คือคุณคุณได้รับพรอ่ะ อืม คุณได้รับแบบว่าคำอวยพรนะคะ จากดวงจันทร์จากจักรวาลเนาะ เออ ประมาณนี้ใครชอบใบนี้นะ รันชอบนะ รันชอบดวงจันทร์นะคะ ชอบดวงจันทร์กับผีเสื้อ รันจะชอบดวงจันทร์กับผีเสื้อมากๆนะคะ ถ้าเห็นพื้นหลังก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นดวงจันทร์เนาะ เออ ชอบมากๆเลย ก็เลยเลือกใบนี้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ของคนที่เลือกไพ่ในใบที่สองกันนะคะ Aqua Luna นะ พลังงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมาปิดจบด้วยไพ่ Oracle สามใบเนาะเช็คพลังงานก่อนนะคะ ห้าใบนะ โอ้ วันนี้นะคะ ทุกคนพลังงานดีมากๆเลยอะ ทั้งไพ่กองหนึ่งกองสองนะ พลังงานดีกันแบบทั้งสองกองเลยอะ อ่า ของคนกองสองเนี่ย เรามองว่ามันจะมีช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าลุ่มๆ เขาเรียกอะไรอะ อารมณ์ดีบ้าง อารมณ์แบบไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์แบบสองขั้วก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นเนาะ มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบบางทีก็อยากคุย บางทีก็ไม่อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีก็แบบอยากอยู่คนเดียว บางทีก็อยากอยู่เฉยๆ บางทีก็แบบสนุกสนานร่าเริงก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็บางครั้งช่วงนี้นะคะ กินเยอะไหม ช่วงนี้แบบเอออาหารการกินดีเนาะ กิน กินดีอยู่ดีนะคะ คือ คือแบบเหมือนคุณอาจจะไม่มีเงินเยอะ แต่ว่าคุณคือแบบมีอะไรให้กินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกว่าคุณสามารถทำอะไรเติมเต็มความรู้สึกตัวเองได้อย่างมีความสุขอะนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยมันขึ้นนะคะ คือคุณแบบมีความสุขอะ บางคนอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว เนาะ เออ บางคนอาจจะแบบ เอ่อ ช่วงนี้ก็คืออย่างที่รันบอกกินเยอะนะคะ แล้วก็คือเหมือนมีความสุขกับตัวเองมากอะ คือคุณไม่มีอะไรให้แบบให้เครียดเยอะนะคะ แล้วก็บางคนนะคะกำลังแบบจริงจังกับการทำงาน จริงจังกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จตลอดเวลานะคะ แล้วก็บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยเนาะ ต้องแบกภาระเยอะ แต่ว่าคุณไม่ได้เครียดไง คุณแบบมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเต็มใจที่จะทำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนมีไฟอย่างที่ว่า เนี่ย Emperor กับ Page of Wands เนาะ บางคนมีไฟนะคะ มีความคิดใหม่ๆนะคะ เข้ามาในหัว แล้วคือเป็นคนที่แบบต่อยอดความคิดตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลงมือทำ คือคิดแล้วลงมือทำ คิดแล้วลงมือทำ แล้วมันดันประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ The Emperor มันขึ้นมายืนยันเนาะ Temperance นะคะ บางคนนะคะกำลังรอการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังเปลี่ยนผ่านในสิ่งที่มันมันเป็นเรื่องเก่าๆอ่ะ คุณกำลังจะได้เปลี่ยนผ่านไปในพลังงานใหม่นะคะ เออ พลังงานใหม่ที่ค่อนข้างที่จะดีด้วย เพราะว่า Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ โยกย้ายไปอยู่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะบางคนกำมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเหมือนกันโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการทำงานโยกย้ายที่อยู่นะคะเปลี่ยนงานนะคะไปอยู่พลังงานใหม่นะคะเท่าที่เราเห็นนะแล้วก็บางคนนะคะอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะในการทำงานนะคะส่วนเรื่องความรักนั้นมองว่าตอนนี้คุณยังมีความสุขกับการโสดอยู่นะคะยังไม่ได้มีความคิดที่อยากจะแบบคุยอะไรจริงๆจังๆคือมีคนคุยนะรันมองว่ามีคนคุยแต่ว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้คิดที่จะคบอะไรเงี้ยแค่คุยเฉยๆเล่นๆเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อบางคนคือไม่คุยเลยก็มีเหมือนกันแบบโสดก็คือโสดสนิทไม่ได้คิดจะมีคู่หรือว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้โฟกัสแต่แค่การทำงานแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองในเรื่องการเงินการงานนะคะเท่าที่รันเห็นนะ น่าจะเป็นคนที่เกิด เอ่อ วันจันทร์นะคะ ธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ เอ่อธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอืมประมาณนี้นะคะคนที่เข้ามาเลือก เอ่อคนที่เข้ามาเลือก กองสองเนาะควารูน่านะคะอ่ะโอเคงั้นเรามาดูกันว่าข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นจริงนะ ไพ่ร่วงนะคะ พอสับแรงๆก็จะร่วงนิดนึงนะเพราะน้องลื่นด้วย โอเค คือรันจะเปิดพื้นฐานนะห้าใบ แต่ว่าถ้าไพ่มันแบบมีอะไรคลุมเครือที่อยากจะบอกรันก็จะเปิดเพิ่มเหมือนกองแรกนะ กองแรกนั้นก็เปิดเพิ่ม แต่ไม่ได้เปิดเพิ่มเยอะเท่าไหร่นะ อ่า อย่างแรกเลย มีเรื่องเฉลิมฉลองแน่นอน มีข่าวดีแน่นอนค่ะ ของคนกองหนึ่งอ่าคนของของคนกองสองดีใจด้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมา มาพร้อมกับ ไพ่สามเหรียญนะคะ คือแบบว่าคุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ มิตรภาพใหม่นะคะ บางคนนะคะ ได้ไปเฉลิมฉลองอาฉลองวันเกิดเนาะ หรือว่ากินเลี้ยงหรืออะไรแบบนี้นะ กับเพื่อนนะคะ ที่ทำงานแบบอาจจะได้เงินมาก้อนหนึ่งในในทีมอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้อาจจะได้แบบไปเฉลิมฉลองในเงินก้อนนั้นนะคะ ประมาณนี้เพราะว่าไพ่สามเหรียญมันขึ้นเป็นเป็นการแบบทำงานร่วมกันแล้วมันได้ ได้ผลตอบแทนที่ดี อาจจะเป็นโบนัสก็ได้ อาจจะเป็นกำไรก็ได้อะไรแบบนี้นะ บางคนมีธุรกิจนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้กำไร แล้วก็พาแบบ ลูกน้องหรือว่าพาหุ้นส่วนไปเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสนะคะบางคนมีเรื่องให้เฉลิมฉลองแล้วมองว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเข้ามาแล้วมีโอกาสเฉลิมฉลองเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะเรื่องใดก็ตามนะคะจะอาจจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการเงินนะคะหรือว่าเรื่องโชคเรื่องอะไรก็ตามที่มันจะเข้ามาทำให้คุณแบบ ได้เฉลิมฉลองคือรันมองว่าเป็นเรื่องการเงินหลักๆเพราะว่าไพ่แปดเหรียญก็ขึ้นมาเนาะมากับสามเหรียญนะคะเนี่ยมันมันต่อยอดแล้วมันทำแล้วมันได้ ได้เอ่อผลสำเร็จอย่างที่คุณคิดไม่ถึงแล้วก็ได้ได้ไปเฉลิมฉลองนะคะ ทีเนี้ยไพ่แปดถ้วยมันขึ้นมาเนาะไพ่แปดถ้วยมันขึ้นมาเนี่ยถ้าสังเกตนะคะปกติแปดถ้วยมันจะเป็นไพ่ออกความ ออกไปเดินออกไปจากสิ่งที่เดิมๆที่คุณแบบอืม ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากทำแล้วแล้วคุณก็เดินออกไปตัดสินใจเดินหน้าออกไปแต่อันเนี้ยเห็นไหมคะว่าเขาอะดูหลั่นล้าในการเดินเนาะถ้าเป็นสำหรับอื่นมันจะเป็นแบบไพ่ที่ดูเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เดินออกไปแต่อันเนี้ยคือเขาแบบดีใจมากอะฉันออกไปจากแปดถ้วยความรู้สึกแย่ๆสถานการณ์แย่ๆแล้วฉันเดินออกไปแล้วเห็นไหมเขาหลั่นล้ามากเขาก็โดดโลดเต้นเห็นปะเออเนี่ยเขาแบบ เดินออกไปอะแต่ทีเนี้ยถ้าเราสังเกตนะคะ ทางที่เขาเดินออกไปอะมันเป็นทางขึ้นไปตรงนี้เนาะมันไม่ใช่ทางที่ไปภูเขาเหมือนเขามองออกไปในอีกแยกหนึ่งไม่ภูเขามันเป็นสัญลักษณ์ของความยากลำบากใช่ไหมของความการแบบฝ่าฟันอุปสรรคใช่ไหมแต่เขาไม่ได้ เขาเลิกเลิกอะไรเลยนะเลือกที่จะเลี่ยงอุปสรรคเออตรงนั้นนะคะแล้วไปแบบมีความสุขคือเหมือน ข่าวดีของคุณนะคุณจะได้ออกไปจากเรื่องแย่ๆนะคะเรื่องที่คุณเคยผิดหวังเรื่องที่คุณเคยเสียใจพลังงานแย่ๆพลังงานลบๆนะคะออกไปเลยแล้วรันขยายไพ่ออกมามันจะเป็น Nine of Pentacles เนาะคือการออกไปครั้งเนี้ยมันจะเป็นการออกไปเสี่ยงแบบที่คุณไม่รู้ว่าเอ้ยออกไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมแต่ทีเนี้ยการเสี่ยงครั้งเนี้ยมันดันได้รับเหรียญขึ้นมาได้รับความสำเร็จได้รับโอกาสได้รับโชคลาภดีๆเข้ามานะคะมันเป็นการเดินทางออกไปที่คุณได้ ผลกำไรโชคลาภอะไรก็ตามที่คุณหวังไว้อะอย่างที่คุณตั้งใจมันเป็นการ แปดถ้วยอะเป็นการเดินออกไปอย่างที่คุณแบบออกไปเสี่ยงเอาดาบหน้าแล้วคุณก็ได้ผลตอบรับอย่างที่คุณไม่ไม่ไม่คาดคิดว่ามันจะได้แล้วมันก็ได้เป็นการเฉลิมฉลองขึ้นมาเนาะ ทีนี้ใบสุดท้ายใบที่ห้ามันจะเป็นใบเก้าดาบเนาะคือรันมองว่าคุณมีความเครียดอยู่ในตัวคือเหมือนคุณจะเป็นคนหลั่นล้านะอย่างที่รันว่าตั้งแต่อ่านพลังงานเนาะว่าคุณเป็นคนแบบอารมณ์สองขั้วในช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์แบบดีบ้างอารมณ์ร้ายบ้างอะไรเงี้ยอารมณ์เสียบ้างอะไรเงี้ยก็มีเนาะทีเนี้ยไอ้ความอารมณ์เสียมันคือความวิตกกังวลนะคะความเครียดอยากจะไปให้ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะมันเป็นการกดดันตัวเองอะมันทำให้คุณแบบมีพลังงานลบเข้ามานะคะทีนี้การเปิดขยายเพิ่มเนาะมันจะเป็น Seven of Pentacles จริงๆด้วยคือคุณรอว่าเมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จทำไมมันไม่เร็วกว่านี้ทำไมมันช้าจังคือไพ่เจ็ดเหรียญนะมันเป็นการที่คุณลงทุนไปแล้วลงแรงไปแล้ว ฝังเมล็ดพันธุ์ไปแล้วคุณกำลังรอผลให้มันออกดอกออกผลใช่ไหมเนี่ยเจ็ดเหรียญ แต่มันยังเก็บเกี่ยวไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงเวลาใช่ปะ คุณก็เลยเครียดไงอุ้ย ไพ่กระเด็นกระดอนนะคะเนี่ยคุณก็เลยเครียดนะคะเพราะว่าคุณหวังแต่ทีเนี้ยมันถึงเวลาแล้วค่ะไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามันขึ้นมันขยายเพิ่มให้ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามันขึ้นนะคะมันจะหมุนเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนผ่านวัฏจักรใหม่ๆของคุณแล้วเหมือนไพ่ Temperance เมื่อกี้เลยที่เราบอกว่า Temperance ก็คือการเปลี่ยนผ่านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไพ่การเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะข่าวดีของคุณนะคะในสิ่งที่คุณรอคอยคือการที่คุณจะเปลี่ยนผ่านเดินออกจากพลังงานที่มันไม่ดีนะคะเนี่ย Wheel of Fortune ขยายมาคือหกดาบหกดาบคือการออกเดินทางจากความรู้สึกแย่ๆเหมือนไพ่แปดถ้วยเมื่อกี้เลยแต่มันจะเป็นความรู้สึกลบๆมากกว่าเนอะแต่ทีเนี้ยคุณได้ออกเดินทางไปออกไปออกไปจากความรู้สึกลบๆพวกนั้นแล้วนะคะออกไปเริ่มต้น นะคะเริ่มต้น King of Wands นะคะออกไปอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขนะคะกับการใช้ชีวิตนะคะมีความสุขกับการแบบเจรจาอะไรก็ตามที่คุณเจรจาไว้ขออะไรไว้สิ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ที่คุณเจรจาคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาบ่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยคุณจะได้แล้วนะเพราะว่า King of Wands เขาเป็นนักแข่งการเจรจาเนอะเออเจรจาเก่งพูดเก่งทำงานเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีไฟหัวไวด้วยทีนี้สิ่งที่คุณรอคอยอะ ใบบทสรุปอะค่ะมันขึ้นมาเป็น The Sun เออคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะมีโชคลาภ นะ จากสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณหวังไว้ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมากๆนะคะเนี่ยรันเปิดขยายให้แล้วไพ่เหรียญมันขึ้นมาตอบเยอะมากคือคุณคาดหวังในเรื่องการเงินคุณรอข่าวดีในเรื่องการเงินรันมองว่า คุณจะได้ ออกจากความกังวลนะคะความคิดแย่ๆนะคะความแบบพลังงานลบๆนะคุณจะเดินออกไปหลังจากนี้นะคะรันให้ระยะเวลาอยู่ที่มันขึ้นมาเป็นเลขสามเยอะเนอะสาม สามใช่ป่ะรันให้เวลาอยู่ที่สามสิบสามวันถึงเอ่อสามเดือนอ่ะสามสิบสามวันก็คือหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะรันให้ช่วงกรอบระยะเวลาประมาณนี้นะคะที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะที่มาแน่ๆและเด่นๆนะคะพอไพ่ปิดจบคือไพ่เดอะซันนะคะความสำเร็จโชคลาภ เอ่อที่คุณรอคอยนะคะมันจะได้การลงทุนการลงแรงการทำบุญทำกุศลที่คุณทำไว้การปลูกเมล็ดหว่านเมล็ดการลงทุนอะไรที่ทำไว้สุดท้ายแล้วมันจะโชติช่วงมันจะรุ่งเรืองมันจะรุ่งโรจน์อย่างที่คุณไม่คาดคิดจนทำให้คุณได้เฉลิมฉลองอุ๊ย จนทำให้คุณได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้เออแล้วมองว่าอย่างที่เราบอกว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องการเฉลิมฉลองแน่นอนทีเนี้ยลงทุนไว้อะไรไว้อะ The Sun ขึ้นมายืนยันว่าประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ได้เฉลิมฉลองแน่นอนนะคะโอเคโอ้ยพลังงานดีข่าวดีมาแน่นอนนะคะแค่ออกจากความเครียดมันจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เครียดแล้วคุณแบบไม่เครียดไปก็เท่านั้นแหละปล่อยมันไปตาม ตามวัฏจักรแล้วกันว่าไพ่กงล้อโชคชะตามันขึ้นเนาะเหมือนคุณจะปล่อยไปตามวัฏจักรอะปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วมันก็ดันกลายเป็นว่าพอพลังงานไม่ดีมันออกไปจากชีวิตคุณอะคุณดันประสบความสำเร็จจริงๆไงอืม โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คสามใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่สรุปนะ ยินดีด้วยจริงๆนะคะ คนที่เลือกไพ่ในใบ เอ่อ ใบ ใบที่สองเนาะ แต่อย่ารีบนะคะ อย่าเร่งนะคะ อย่าเครียดนะ ไม่งั้นมันจะบล็อกนะคะ คุณ คุณปล่อยใจให้สบายๆ คุณคิดได้อยู่แล้วแหละว่าความเครียดมันไม่ได้ช่วยอะไร เหมือนคุณจะเปลี่ยนตรงนั้นได้นะ สามใบ โอ้ยเห็นไหมอ่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย คุณจะได้กลับไปอยู่ในความรู้สึกที่ว่าคุณมีความสุขเหมือนตอนเด็กๆอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็อะไรที่คุณปกป้องพยายามดูแลพยายามรักษาอะไร ก็คือครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้เงินมา คุณอยากได้เพื่อครอบครัว คุณอยากได้เพื่อความสุขของคนที่คุณรักในครอบครัวของคุณนะคะ คุณจะได้มันจริงๆนะ คุณจะได้มันจริงๆ สุดท้ายแล้วบทสรุปคือความสุขค่ะ คุณจะมีความสุขอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวคุณ แต่ว่าครอบครัวคุณด้วย เงินที่คุณหวัง มันจะทำให้คุณสามารถเลี้ยงดูครอบครัวและมีความสุขได้ ต่อไปในอนาคตแบบมั่นคงด้วยนะคะ คุณจะปกป้องมันได้ อะไรก็ตามที่เป็นของคุณนะ คุณจะปกป้องมันได้นะ หลังจากนี้โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอให้ความสุขเกิดขึ้นกับคนที่เลือกไพ่ในใบที่สองนะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้รันไปลาลาลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ลองทักเข้ามาได้เนาะ แล้วก็ ใครนะคะ อยากแบบฟังเขาเรียกอะไรอะไลฟ์สดตอบคำถาม สามารถติดตามรันได้ในช่อง แอปสีดำนะคะ รันจะไลฟ์สดในนั้นนะ ก็จะเป็นช่อง Ran Healing Tarot นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้ จะมีเป็นลิงก์ไว้ให้ด้วย ก็สามารถเข้าไปดูในคำบรรยายได้นะคะ โอเค ถ้าอย่างวันนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ